Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ได้เวลาออกตามล่าเห็ด กันในดงเห็ดค่ะพี่น้องคะ
เอานาเทียน
โอ้
จ้ะ
เอามาให้เจ้า
สะท้อนแสงผลโอ้ยงามกระดอกกระแดะ
ป๊า ด
มันจะเอา
สาวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้องคะ
เดี๋ยวค่อยซี เดี๋ยวค่อยซีนั่นดัก
คนอ่ะ เพิ่นเก็บเห็ดขอนสน
เอาบ่ดอกอันนี้ เอาวางสิ
ผลโอ้ยงายา
เห็ดอะไร
กอดคอนสงามบ่
งามเลย
อ่อนน้ำ
งามงามงามเอาคือสิเอามอดไปน้ำโอ้
งาม
บ่
ดู
อันเอากัน
งามขนาดเลย
เอาออกเอาออก
โอ้ยขายาว
ขาเหย้าแกงเรียบอันนี้อ่อนๆสิมันจะแซ่บนี่
โอ้มันอ่อนโผดมัน <laughs> ไปลวกแล้วบ่เห็นดอก
แม่นบ่
เออนั่นงามคักอันน้ำเจ้าอันนั้นนะเสีย
โอ้ ยมันอ่อนผลมันถือแขวข่อยเนาะ
เอา
เออเนาะผู้เฒ่าอ่ะบ่มีแขวอ่ะ
แขว แขวบ่มีเนาะ
เตะเขาโกบับปะติ
เตะเขาโตบัดแล้ว
โอใส่ถุงมือก่อน <laughs> มัน
แม่นบ่เฮ็ดอันนี้แม่นบ่
เวลาขันบ่ใส่ถุงมือแล้วจับโดน ห้อยทากแล้วมันจะกระจี้มือไหม
นี่แม่นบ่เนี่ย
ไหนเบิ่ง
แม่นจังซี่บ่ที่เจ้าตามหา
บ่ตัวนี้บ่กิน
ติเอาบ่กิน
ตัวนี้มันกินได้อยู่แต่มันหืน
ติเอาสิมซั่นว่า
เฮ็ดอันเฮ็ดดินนี่แหละ
นี่มันยังซั่นนี่ดอกนี่แม่นบ่
โอ้นั่นแหละเฮ็ดดินเฮ็ดพวกอันดอกสีเหลืองมันหืน คันสีม่วงม่วงสีเฮ็ดแลๆนะนะ โอ้ยจุ่มนี่บ่แม่นเฒ่าเบิดละบ่นี่
ที่ว่ากินได้นี่แม่นเนาะ
เนี่ยเห็นบ่เฮ็ดไข่มุกเนี่ย
อ๋อนี่ไงเอา
ก็คือเฮ็ดละโงกเนี่ย
นี่เอานี่เอานี่
เนี่ยโอ้แต่คือเฒ่าเถอะละ
นี่แม่อันนี้
มันสิบ่เละเบิดบ่
นี่
เออนั่นแหละแต่ว่าสิหาเอาตุ่มๆมัน
เนาะโอเค
ตุ่มๆมัน ตุ่มๆมันโอ้ยขาไหม อยากไปทั้งเถาลาย อยากเป็นแม่ง บานเน่าเวิด โอ้ทั้งนี้เห็ดไข่มุกหลายบ่ได้มาโดนเหรอ โอ้ อันนี้ก็เห็ดอันนั้นตัวนี้เห็ด เห็ดผึ่งเกาลัก เห็ดผึ่งเกาลัก ไปติดตามเบิ่งได้เห็ดอ่ะอันนี้คันเห็ดตัวใดอันที่บ่เคยกินก็ศึกษาไปเรื่อยเก็บตัวไม้ไปก็เอาไปศึกษา ฮะ โอ้เห็ดให้เรากินนะของมัก กินเบิด ว่าแต่เห็ดให้เรากิน แต่ว่าเราบ่เก็บแค่นั้นล่ะ <laughs> เราเก็บเห็ดบ่เป็นดอก เราเก็บเห็ดบ่เป็นปาดเห็ดดิน ฮะ บ่มีลูกบ่มีเต้าสองคนผัวเมีย บ่มีลูกมีเต้าดอก ฮะ อยู่จันทบุรี
แต่ว่าเห็นคนนั้น
เนี่ย
ก่อนหน้านี้แล้ว
ออดขอนสน หมู่นี่ไหม โอ้เอาทั้งนี้ดอกเนี่ยจักหน่อย เอาไปแกงเห็ดรวม โอ้ผู้ใดก็ว่ามันอืดนั่นละ ผู้ใดก็ว่ากินแล้วอืดคอนสน ผู้กินหลายก็อืดแล้วเนาะ ก็ต้ม ต้มต้ม ให้มันโดนจักหน่อย เราก็ จะบ่ต้องไปเก็บดอกเถามันดอกเก็บเอาอ่อนๆนี่ เห็ดขอนสนบ่อืดดอก พ่อมองเดียวกอเดียวกับพ่อกิน โอ้ย อ่อนๆพี่น้องคอนสนอันนี้แหละแม่นยังนี่แม่นเห็ดอันนั้นบ่ โอ้บ่แม่นว่าแต่แม่นเห็ด ผึ้งทองคำ ตัดขาใส่กระต้าหน่อยหอยศอกเด้อพี่น้อง โอ้เห็ดเถา โอ้ยไข่หมกดอกนี่ อันไหนบ้านนอนี่เนาะอุ้ยสองดอกคุณด้วยนี่ งัดขึ้นมาเบิ่งกัน อู้ขา ได้อยู่เนาะ เอาไปก่อน ดอกนี่ ว้ายไข่มุกสวยๆไข่มุก สังเกตขาเขาสิออกสีชมพูเด้อพี่น้อง ไข่มุกโอ้หัวหัก หัวหัก ขาหลุดออกจากหัว นี่ ค่อยๆเก็บค่อยๆเล่มไป เอาหลากหลายเห็ดเนาะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวเห็นตะไก่เลยได้บ่ โอ้ยเน่า เนาะ เน่า ไม่ได้โอ้โห ดอกนึงได้บ่ดอกนี่ โอ้ ขันมาแต่จีคือสิได้อยู่เนาะโอ้ เดี๋ยว อันนี้ส้มสีได้เด้เนาะ นี่ เอาไปก่อนได้ละเห็นอยู่ใส่ละดอกนึง พี่น้องค่ะ แหม ตาบ่ดีบ่ได้เด่นหันดอกน้อยๆก็มีพี่น้องเห็นบ่ นี่ อีพี่อันนี้โอ้มันหน่อยโหดเนาะเอาดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้เขาตัดโหลดปั๊บ ดอกนี้ได้ พุ่นอีกดอกนึงโอ้ยเดี๋ยวเหยียบดอกหน่อยเขาซะละ พี่ มันมักขึ้นเป็นหมู่ค่ะพี่น้องฮะ ตาดีๆ เอา นี่ได้บ่ดอกนี่ มีด คืออยากเป็นล่าแต่เอ้า คือมันแห้ง พี่น้องเห็นยังบ่ ไป อย่า เห็ดไข่มุกอ่ะ ไข่มุกดอกนี่แม่พอด โอ้ยดอกง่ายจะสิได้บ่ได้เนาะ งัดก่อนค่ะ เอา งัดดอกนี่ขึ้นมาเบิ่งโอ้ย โอ้ยได้อยู่พี่น้องค่ะบ่แม่งเนาะ บ่เป็นนอนก็พอ เอาใส่ไปก่อน อันนี้ต้องปาดขาขี้ดินหลาย นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยว ขอชัวตัวปัดช่วยหน่อย โอ้ยตะแคง เอาขาหนีบไว้พี่น้องขา เห็นไหมคะ ปาดเบิ่งอันนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยเรียกเบิ่ง พี่น้อง เซฟแบตยางมาถอดถุงมือแล้วพี่น้องคะ เห็นเห็ดดอกหนึ่งค่ะ ตอนแรกคิดว่าแม่นเห็ดผึ่งหวานล่ะค่ะ คิดว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานแต่ว่าคือสิบ่แม่น เบิ่งหน้าเขาคือบ่ แต่ว่า หลังเขาสีชมพูมาเบิ่งดอกนี่ประเทศนี้ สวดจุกูอยู่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเขาขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง ขึ้นมาบ่ได้ เอ้ยขายาว ขายาว ป๊อด ไข่มุก สองขาสองขาสองดอก อย่างยาว น้องเอ้ย โอ้ยไข่มุกสองดอกนี่สุดยอดเลยค่ะ ตัดขาค่ะ นี่ค่ะ หิวจากป้าไว้ดอกเรียกเอา โอ้ ขามันใหญ่กับพ่อ เพราะแต่อันนั้นมันหุ่มอยู่เนาะ ไอ้นั่นมันหุ่มอยู่มันก็โอเค ไอ้ที่มันหุ่มดอกมันอยู่นะ เขาเอิ้นอีหยัง <laughs> โอ้ ใส่ถุงมือนี่บ่ถนัดเลย ขาใหญ่
เห็ดค้อนสนเห็ดค้อนสน ดอกใหญ่
เนี่ยถุงมือเนี่ยใส่บ่ถนัด มัน
อ๋อต้องใส่แบบถุงมือแบบนี้
เออ
ใส่กับ
เอามาอยู่แต่ว่าถอดเข้าถอดออกแล้ววางทิ้งใส่ โอ้ยเบิ่งกอแดงสองดอกนี่พี่น้อง เพิ่งเห็นเพิ่งเลียดดอกนี่ เฒ่าเราได้นี่ โอ้ย เจอกันไม่ยามเฒ่าอีกแล้ว Hej.
Er sådan en, der kan læse, om de kan spises?
Nej, nej, jeg filmer.
Når du filmer?
Ja, jeg laver video. เข้าไปเบิ่งทางนี้ดูมีบ่ ปลาที่สามปลาที่สี่ ยังบ่โอ้หมองนี่ห้อยคนมาตัดเรา คนแม่นบ่ ห้อยคนตัดบ่นี่ แต่ว่าเขาตัดบ่เบิดเนาะค่ะ นี่ เบิ่ง มันห้อยคนตัดห้อยกวางแล้วมากินพี่น้อง <laughs> นี่ เอา เดี๋ยว ขออนุญาต ถุงมือกัน โงยค่ะ โอ้ย โอ้ย เอา ตัดมันขึ้นมาพี่น้องค่ะขาวจั่ว อ่อนๆ หน้านี่ ผึ้งหวานหมดแล้วก็ขอนชนเนาะพี่น้องอ่ะ ต้องแบ่ง ขาวจั่ว บาดนี้เด้อพี่น้อง แบ่ง กอมใหญ่ กอใหญ่ๆแต่ละอีก โง่ยค่ะ <laughs> โง่ย โง่ยมันขึ้นมาเป็นเงาเงาโลดเนาะ พี่น้องคะ ขอนสนน้ำผึ้งเนาะ สุดยอด โง่ยเขาแล้ว คันว่าแม่นคนกะสงสัยกวางมากินค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ เพราะว่าคนคือสิเก็บมาลองมาแหลงให้เขาบ่เก็บไปหลายบ่ฮะ <laughs> เนาะ พอ พี่อีกพี่น้องค่ะเบิ่งเห็นบ่นี่ เขากำลัง โผล่มา นี่ เอา จะติดไทยพี่น้องเบิ่ง มันหลายอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ อัน เพีย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เขากำลังอันนั้นเนี่ยกำลังอ่อนๆเนี่ยออก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งที่บัดทีนี้ เห็นไหม คล้ายๆห้อยหยังกินเนาะบ่แม่นห้อยคนตัดดอกห้อย สัตว์เนาะค่ะ ห้อยสัตว์ คิดว่านะเนี่ย ตั้งกล้องก็ยากๆพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บไปก่อนค่ะ มันสิเบิดหน้าเฮ็ดเอาเนาะ อยู่ใต้หมด โอ้ เรียกเอาสวยเรียกได้ แห้งเปิดแห้งโอ้ย มันพลอยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง เห็นบ่ พี่น้องเห็นไหม ว่าแม่นเล่มห้อยเก่าเขาได้นี่ เนาะเพราะว่า คนเขาบ่เก็บแบบนี้ดอกนี่คล้ายๆแบบห้อยกวางมากินเนาะมันหยุมหยุมเนาะค่ะ โอ้หลาย หลายโพดหลายโพดพี่น้องคะ นี่ ที่ได้รถ บรรทุกมาเข็นเอาละ เอา นี่ค่ะ หักเอาอ่อนๆก็สิ แล้วที่เหลือ มีตัดค่ะ ขออนุญาตตัดใส่กระตาก่อนเด้อพี่น้อง โงยค่ะโงยโงย อุ้ย กรอบ กรอบค่ะ สุดยอดความงาม ขอนสน ห้อยสัตว์กินค่ะ เอาเบิ่งทางนี้ปะทีนี้ อันนี้ล่ะ ไปเนาะ เห็ดผึ้งเถา อยู่ใต้มอดพี่น้อง โอ้ยขาวตัว เอาไต่มอด เอาวางไว้ทั้งเขียง มีเขียงส่วนตัว อุ้ย อู้ อู้ งัดค่ะ เอา วางก่อน เอ้ย อู้ งัด อู้ เอา โอ้ ตัดขาแต่งออกไปเลยพี่น้อง มีเขียงตัดดีเนาะ นี่ล่ะ เอาพี่น้องบ่เห็นนำ เอา กรอบค่ะ อ่อนๆนี่กรอบ ขากรอบกรอบแกรบกรอบแกรบเลยเนาะ อ่ะไปต่อพี่น้องคะใกล้เต็มตาแล้ว พ่อไปเรื่อยค่ะ โอ้ย เนาะ เอา ข้างามใหม่นะ นี่ค่ะ งอย งอยค่ะงอยงอยงอยโอ้โห นี่ค่ะวางไว้ทึ่งเขียงค่ะย่างไรด้วยพี่น้องค่ะนี่อันนี้คือห้อยสัตว์กินเนาะค่ะ พี่ เนาะ ขอนสนน้ำผึ้ง นี่เขายังไม่ทันโดนกินเนาะค่ะ อันนี้เขากับงอยรวดเนาะ กำลังออกหลายหลาย โอ้หักเบิด มันค่าอย่างเนาะนี่เนาะ อันรุดก็รุด นี่ค่ะ หมุนกล่องเร็วเด้อพี่น้องค่ะ เอา ข้างหลังก็มี เอานี่ล่ะ ใกล้เต็มตาแล้วพี่น้องใกล้จะได้ย่างออกไปหารถเลยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เสียดายขามันเนาะ โอ้ กันเป็นตะกี้เนี่ยเว้ยขานี่เก็บไปเบิดค่ะพี่น้องขา ขามันกรอบค่ะ เนาะ ผู้ลางคนว่ากินละอืดเนาะ ก็อืดดู แต่ว่ามันแซ่บเนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เอาละพี่น้องคะ เอ๊ะเดี๋ยวก็ที่ปิดคลิปเก็บ อยู่ในป่านี่แหละเนาะเก็บเห็ดคอนทนนี่เนาะ เอ๊ะเดี๋ยวที่ อำลาพี่น้องละ เพราะว่ามันเต็มตาเนาะ เก็บไปหลายกับไปทำความสะอาดเมื่อยค่ะพี่น้อง เนาะ แต่ว่าแถวป่าใกล้บ้าน บ่พ้อแบบนี้เด้อนี่มันบานเน่าเบิดเนาะ นี่ไปล้างคุเล่คุเล่ แต่ว่าทำความสะอาดง่ายหรอกค่ะเนาะตัดขาไปจากป่าเนาะเพราะมันมีแต่ อันเขาเอิ้นหญ้ามอดกับ หญ้ามอดกับอีหยังอ่ะ ใบสนเนาะค่ะเพราะ เขาเกิดน้ำเหงาสนเนาะ น้ำเหงาสนนะคะพี่น้องคะ อันเห็ด เขาถึงได้เอิ้นเห็ดขอนสนเพราะว่ามันขึ้นน้ำเหงาสนเนาะ น้ำเหงาสน เอาอันหมู่คนไทยทั้งนั้นอัน เพิ่นเซาเก็บแล้วบ่คือสิเงียบๆย่างเลยเพิ่นมาหน่อยนึงนะเพิ่นเก็บอยู่ทั้งคน เพิ่นก็เก็บแต่อยู่หม่องเก่าอะล่ะ <laughs> เพิ่นพอแล้วบุเนาะ เอา หม่องใดก็เป็นตาหน้างัดมันขึ้นมาพี่น้องคะ เสียงคนย่าง ก็ย่างจะย่างออกกำลังกาย นะคะ ขายาวๆขาอ่อนพร้อม ปาดจวบเหรอเนาะ โอ้เพราะเพิ่นนั่งเก็บแต่อยู่หม่องเดียวละ เพราะว่า <laughs> มันก็สิประมาณนี้นะคะ เอาก็เอาลงไว้ <coughs> นี่ ขอนสนน้ำผึ้งเอา เอ๊ะเดี๋ยวก็สิกราบลา FC ทั่วโลก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อกดไลค์กดแชร์ค่ะ เบิ่งแล้วก็ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อรายได้เล็กๆน้อยๆจะ ให้ SL มีกำลังใจแน่นอนค่ะ เล็กๆน้อยๆไป กลับบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังสมปรารถนาเด้อพี่น้องค่ะไปละค่ะ เห็ดขอนสนล้างแล้วขาวจั๊วะบ่พี่น้องแต่สิลวกไว้ อันนี้ถุงแรกค่ะพี่น้องคะ หนึ่งตะกร้าแต่ประมาณช่ำนี้แหละพี่น้องยังอีกถุงหนึ่งเนาะ แต่มาสองประมาณสองกระตาหน่อยหอยซอกกับพี่น้องค่ะอีกอัน หมู่หนึ่งคือมันเป็นเห็ดรวมน้ำเนาะขอนสนน้ำที่ลวกไว้ค่ะ ที่สองของเราตลาดได้แล้วพี่น้องคะอันนี้เป็นเห็ดร่วมเห็ดกอเห็ดตำหมากเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดขอนสน เห็ดตามนั้นเห็ดพี่น้องคะตาทางเย็นหนักที่เดี๋ยวสิลวกไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้สิเห็ดสุดนี้ลวกเห็ดก็ เนาะค่ะ มากินทุกที่กี่เห็นเห็ดเด้อค่ะตามแนวคิดค่ะพี่น้องคะ